ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงแล้ว เรายังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่
ที่นี่มีข้าวกินปะ
มีเขาบอกเขามีข้าวขายไม่ใช่เหรอ
งั้นเราไปดูกันดีกว่า
เออ อุ้มลงมามา หนีละหนีละหนีน้ำละ
บายบายจ้า บายบายจ้า ถือว่าเราไปหาข้าวกินกันดีกว่า
ไป
คือจริงๆเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันมีจุดชมวิวด้วย น่าจะเดินขึ้นเขาเขาไปได้
มีเยอะป่ะ
ก็น่าจะมี ไม่รู้อ่ะเขาทางไหน เดี๋ยวลองไปถามเขาดู
เฮ้ย ได้ดิ
มันเป็นเหมือนแบบ จุดสูงๆที่แบบให้ถ่ายจุดชมวิวอ่ะ
อืม
อืม เรากำลังรอข้าวกิน เพราะว่าเราหิวมากกินไส้กรอกเซเว่นไปสองอัน
ไม่พอ
ไม่ได้ครึ่งกับพ่อเลย
รีบมาไงเราต้องรีบมา
อืม
ขนาดรีบนะเกือบตกเรือ
ไม่ก็คือว่าเราอะมาถึงเนี่ยประมาณ เกือบเกือบสิบโมง
อืม
ประมาณเก้าโมงห้าสิบได้ปะ
อืม
เออ แล้วทีเนี้ยเนี่ยเราก็ไปซื้อตั๋วแล้วเขาบอกว่าเรือออกสิบครึ่งหมายถึงว่าเขาจะพาคนไปที่เรือตอนสิบครึ่ง
อืม อ่ะฮะ
เออเราก็เลยแบบเอองั้นเดี๋ยวเราไปรอที่รถเพราะว่ามันร้อนมาก
อ่า
เออ ก็แบบไปเก็บเตรียมของอะเตรียมกล้องอะไรนู่นนี่นั่น
อืม
สักพักหนึ่งประมาณสิบโมงสิบห้าเอ๊ะสิบโมงสิบโมงสิบปะเออสิบโมงนิดๆเขามาตามแต่เขาบอกว่าเออไม่ทราบว่าไปไหนครับเราก็บอกว่าเออไปเกาะขาม
หก อ่า
เขาบอกนี่ไม่มีคนอยู่แล้วนะครับคือเขาไปกันหมดแล้ว
เครียดเลยอะ
เออเขาบอกว่ามันเหมือนแบบมีคนมาอีกสามคนแล้วเขาบอกว่าถ้ารอบเนี้ยไม่ทันอ่ะเขาจะไปรอบประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อืม
เออเราก็คิดว่าเราทันอ่ะก็เขาบอกเขาสิบครึ่ง เออทีนี้เนี่ยปรากฏว่าเราก็รีบกันใช่ไหม
อืมรีบมาก
รีบมากจนลืมแม่งทุกอย่าง
ทุกอย่าง ทุกอย่างที่ซื้อมา
เคสกันน้ำ GoPro เพราะว่าแบบเออมาทะเลทั้งทีนี่เพิ่งไปซื้อมาเลยไป
อืม
ไปต่อกันเดี๋ยวเราไปดูกัน
ป่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปหาจุดชมวิว ซึ่งอุ๋มเขาถามทางมาแล้ว เขาบอกเขารู้
รู้เห็น เฮ้ย มันไกลปะเนี่ย เดินตรงไป
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูทางก่อน อันนี้ป้ายจุดชมวิวอยู่นี่ เขาชี้ไปนู่นใช่ไหม เราดูนู่น
ไม่ทางมันไอ้นี่จริง
ทางมันน่ากลัวมาก
ๆมันคือแบบ แบบว่าเราจะเดินเข้าไปได้ใช่เปล่าวะ
โห แม่งโคตรลึกลับ
โอ้โอ้ ต้องมีคาถาแล้วแหละ
ไม่
มุดมุดพญาครุฑจะเดินทาง
มีงูด้วยเหรอเขาว่าไม่น่ามีป่ะเขาเพราะเขาดูแลป่ะที่เนี่ย
มีอะไรที่มันเป็นป่ามันก็มีหมดแหละ
จริงเหรอ มีเสือป่ะ มีหมีป่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเราไปทางไหนอะ
นี่ไง ทางเขาเขาปูทางไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นพื้นไหม
อ๋อมันจะมีแบบความแบบเรียบให้
ใช่แหวก แหวกออกไป ไปไปไป เราจะฝ่าฟันไปด้วยกัน
เหนื่อย
โอ้โหแล้วเดินทางไป โอ้โห
พี่อุ๋มยอมแพ้ว่ะ
ไปเราใกล้ถึงแล้ว นู่นเราต้องเข้าไปตรงนู้น
มันไม่ได้ใกล้ถึงพี่มันอีกยาวเลย
ฮึบปึ๊บปึ๊บ ไปไงวะเนี่ย
ก้มยังไงวะ
<laughs> ไป เราเข้าใกล้แล้วเว้ย ผมฝาก ฝากหน่อย โอ้โห เหี้ยเหมือนเป็นเต่าเลย ไปมา ตืดึมตืดึม
ปะ
ตืดึม
อุ้ย
ตืดึม ใกล้แล้วอุ๋ม ฉันจำได้เว้ย
ทะเลแล้ว
ฉันเห็น ฉันเห็นอันนี้ในคลิปจำได้โหสวยมากอะสวยจริงๆ แล้วดูทางขึ้นตรงนี้นะ อยู่ขาอยู่นี่ อันนี้เริ่มชันไปใช่ป่ะ อันนี้ไม่มีบันไดแล้ว ฮึบ แต่มีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง อึ๊บ โอเค ขึ้นมาต่อละอึ๊บ มันดูสนุกนะอุ๋ม ผมจับเชือกจับอะไรไว้นะ เรียบร้อยนะฮะ ปอกไม้ โหลด โหลดหล่นไปละ อู้อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถูกไหม
โอ้โห
ไหวเปล่า
มันมีน้ำด้วย ไปบอกลา กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป
นี่ดูทางกัน ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ขึ้นมาอย่างยากลำบาก เฮ้ย
เหนื่อย
มาก
อยากกระโดดลงน้ำเลยเนี่ย
ถึงแล้ว ในที่สุด
มันเป็นทางที่แบบ คือแบบมียังไงก็อย่างนั้นนะใช้ยังไงเขาไม่ได้ทำทางขึ้นมาแบบ
ใช่ ทางธรรมชาติเลยอ่ะ
เออ
ก็ต้องแบบ ไปไปขึ้นมา
อืม
เมื่อกี้อุ่มก็ร้องไห้ไปเปาะหนึ่งบอกไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วอุ่มจะลงแล้ว
ไม่จริง ก็มันสูงมากเลยอะไม่ชอบอยู่ความสูง ไม่แต่ทางมันเดินยากจริง <laughs>
คือตรงเนี้ยมันเป็นจุดชมวิวจุดที่สองใช่ไหม
จุดที่สองเพราะว่าเมื่อกี้คือจุดแรก
สวย
สวย สวยจริง
เออสวยมาก
มีดูดูดูเห็นปะคลื่นกระทบหาดทรายดังปังปึงกระทบหาดทรายดังปึงปึง
นี่ดูรอบ
คือถ้ามาเห็นภูเขาลูกหนึ่งอะ
ๆใช่
ตรงเกาะขามอะมันคือ
คือเห็นทะเลอ่ะ
ลูกนั้นน่ะแหละ
เห็นทะเลฝั่งนี้ แล้วก็ถ้ามองดูดีๆอ่ะฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นก็จะเห็นทะเลเหมือนกัน คือเห็นคุ้มเลยสองด้าน
อืม
สวยมาก เฮ้ยเห็นหมาด้วย ป่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิว จุดที่สามป่ะ
อืม
สวยมากตรงนี้สวยมาก
สวยมากจริง
แต่เช่นกันร้อนมาก
ๆ นี่แดดตกลงมาไหนแล้วนะ
เออ
แดดร่มลงมาแล้ว
ดีขึ้นมาหน่อย
ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวขอไปสำรวจอีกที่กัน
ใช่เพราะว่ามันเหมือนมีทางขึ้นไปอีก
ใช่แต่ว่าอุ่มจะยอมแพ้ใช่ไหม
ขอแพ้
เดี๋ยวยังรออยู่นี้
นั่งรออยู่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ทางนี้ที่เราจะไปกัน จะไปดูกันเลย จะเข้าไปไงวะเนี่ย สวยมากเลยว่ะ ไม่ใช่ย่อยๆ โห แต่อันตรายอยู่ มาจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง นี่นะฮะอันนี้เป็นเนิน ไม่ได้เดินเข้าไปใกล้จะดีกว่า กลัวความสูงด้วย มา ถึงอีกที่ละ อันนี้สวยมาก แต่ว่าเชี่ยน่ากลัวมากอ่ะคือมันเป็นทางใช่ป่ะเดี๋ยวดูทางตรงนู้นกัน นู่นนู่นอันนี้คือจะเดิน คือออกมาจากฝั่งนู้นเดินลงมามาปุ๊บ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วคือตรงนั้นน่ะมันเป็นเนิน แต่ถ้าเดินลงมาเร็วอ่ะมาดูดิข้างหลังอ่ะไม่มีที่กันด้วย แล้วมันเป็นหน้าผาไปเลยอ่ะ โหโคตรน่ากลัวแล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ หมดละ แล้วเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย ไม่อยู่นี่นานดีกว่าขาสั่นไปหมดละไปเห็นปะเอาให้ดู อันนี้คือทางเมื่อกี้ที่ไปถ่ายมา คือมันมันชันมากเว้ย มันชันไปเลยอะ ระวังกันหน่อยแล้วกันถ้าจะมาตรงนี้นี่ไงลื่นไปละ ไม่มีอะไรจับด้วย แต่สวยไหมสวยมาก
พี่พอหัวมันหน่อยเร็วจะถ่ายรูป
แต่อันตรายมาก
นั่งนั่งยองๆหน่อย
ได้จ้ะ เราเจอคนแอบ ด้อมมอง พระอุ๋ม เรา จบกันละที่นี่
ไป
ได้เวลา ไปหาน้ำกิน ไม่ไหวแล้วอันนี้เรากำลังลงไปทางเดินทางลงละ
เรือคายักก็ไม่ได้พาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันนี้ทางลง ค่อยๆลงอ่ะอุ๋มไม่ไม่กิ้งเป็นลูกขนุนนะ
พุทโธ
<laughs>
<laughs> โอ้
ที่เหลือง่ายแล้ว
เหรอ
ที่เหลือสบายแล้วนี่ไง
ผมว่าทางแบบนี้มันยากอะ เพราะว่ามัน มันลื่นมากเลยอะ
ใช่ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆค่อยๆไปนะ คือที่บอกว่าทางค่อนข้าง ขรุขระ มาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมาคนเดียวอะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อย่างน้อยๆมีสักสองคนจะดีกว่า เผื่อคนใดคนหนึ่งพลาดอะไรมาจะได้มีคนไป แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้หรือว่าช่วยกันดูกันได้ถ้ามาคนเดียวแล้วเป็นอะไรขึ้นมา จะไม่มีใครรู้เลย
ยากเพราะว่าใบไม้เยอะมากแล้วมันลื่น
ใช่
เราต้องหาแบบเหมือนแท่นอะไรอย่างเงี้ย แท่นหินแท่นอะไรง่ายกว่า
ใช่ หาที่เหยียบที่มันมั่นคง
ใช่
ปึ๊บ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 
เย้
ในที่สุดเราก็ออกมากันละ เราต้อง
เอาออกทางไหนอะ
ทางนี้มั้ง
ใช่เพราะเราไม่ไปจุดชมวิวแล้ว
เฮ้ยสนุกเว้ย
เขาบอกว่าขึ้นขวาออกซ้าย เย้
กลับลงมาหน้าดำเลย
เราเห็นทะเลแล้วหน้าดำ
เออ ผมอยากถ่ายรูปก่อนป่ะหรือผมอยากไป <laughs> อยากหาน้ำกินก่อน
โอ้อุ้มหาน้ำกินไม่ไหวแล้วถ่ายรูปไว้ที่หลังเลย
หาน้ำกินเหรอ
ใช่
งั้นรีบไปไหม ไม่กลับใช่ไหมบ้านน่ะฮะไม่กลับใช่ไหม จะอยู่นอนนี่เหรอ
ยังไม่ได้เล่นน้ำเลย
ป่ะเดี๋ยวพี่ไปถีบลงน้ำให้สักทีสองที
อุ้มถีบพี่ก่อนแล้วกัน
แล้ว อ่ะ เราไป สุดท้ายแล้วเราไปหาที่ถ่าย ก่อนกลับเรือเราไปหาที่ถ่ายรูปดีกว่า พวกโซนแถวข้างหน้าเลยมันมีที่ถ่ายเยอะมากแต่ว่า กูโดนขัด
<laughs>
อะไร
อยากถ่ายรูปให้อ่ะ
ที่ไหน
ตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้เหรอ หลักๆอ่ะที่มันถ่ายรูปสวยๆจะเป็นที่ตรงข้างหน้าที่พอลงจากเรือมาที่เกาะขามอ่ะ ตรงนั้นเลย
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเพราะฉะนั้นน่ะตอนเนี้ยเราเรากลับไปนู่นไปถ่ายรูปดีกว่าก่อนที่จะขึ้นเรือตอนบ่ายเท่าไหร่นะสองโมงครึ่งป่ะ
ปะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือกันแล้ว เป็นไงประทับใจไหม
ชอบ จริงๆอ่ะที่มีอยู่อ่ะกี่ชั่วโมงนะ
มีอยู่คือเรามาตั้งแต่ประมาณ กี่โมงนะสิบเอ็ดได้ปะ
ใช่
เออมาประมาณสิบเอ็ดโมง
มาถึงสิบเอ็ดโมงป่ะ
อืม
แล้วก็อยู่นี่จนถึงบ่ายสองครึ่ง
ใช่
ซึ่งเป็นเรือเที่ยวสุดท้าย
เกือบสุดท้ายอืม
เกือบสุดท้ายใช่สุดท้ายคือสามโมง จริงๆอ่ะไม่พอด้วยทำอะไรไม่ทันถ่ายไม่ทัน
ไม่ใช่อะไรนะเราเสียเวลากับ <laughs> จุดชมวิวไง
ใช่ใช่ถึงบอกว่าจริงๆไปที่นี่คุ้มนะ
อืม
มีอะไรทำยันกลับอ่ะไม่เบื่อ
อืม เอาจริงๆอ่ะถ้าสมมติไม่ได้ดำน้ำ
อืม
ใครที่แบบไม่ลงน้ำอ่ะไปจุดชมวิว
ใช่
คือแบบ ก็ take time อยู่อ่ะเออ
สวย สวย ไป ไปก่อนไปไปขึ้นก่อน
อืมไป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 